เอาละเอาละรอบนี้ขอให้ได้ขอให้ได้ ซึ่งเล่นไปกี่ด่านแล้ว ไม่รู้ อัดรอบที่เท่าไหร่แล้ว ไม่รู้ ถึงไหนแล้ว ไม่รู้ และก็ขี้เกียจแนะนำคลิปแล้วด้วย เพราะงั้น กดเริ่มเลยดีกว่า โอเค เราก็เข้ามาในตัวเกมกันแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้ก็มีซีหนอที่กำลังเย้ยวๆกันอยู่ตรงนั้น ไม่รู้มาทำไม แล้วนี่กีฬาอะไรเนี่ย เอาล่ะ มันกดตรงไหนได้บ้าง ตรงนี้ได้ไหม กดดูสิ อ่ะ มันเลื่อนได้ เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย <laughs> แล้วคือทำไมต้องเลื่อนไปชนไอ้สี่หนอนั่นด้วย ไม่เข้าใจ โอเค ไปต่อไปเลย ขอให้ได้ ขอให้ได้ นี่กีฬาอะไรเนี่ย ไอ้กระโดดสูงใช่ไหม แล้วเราต้องทำยังไง เอ๊ะ อ้าว แล้วใครบอกเอาหัวกระแทกพื้น ไอ้เตี้ย ทำอะไรกับมันได้ อันนี้ทำอะไรไม่ได้เนาะ ลอง เอ๊ะ อะไรอ่ะ เอ๊ะ เฮ้ โอ้ สเตเดียมกระหึ่มได้ มันต้องมีประโยชน์ โอเค โดนไป วู้ โอเค ผ่านแล้ว ง่ายๆ กล้วยๆ ธรรมดา โอเค แล้วนี่มันอะไรอ่ะ กีฬาอะไรอ่ะ เฮ้ย แต่ตรงนี้มีเหรียญเก็บ เรียบร้อย ได้6เหรียญละ โอเค มีจราจรอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีไอ้แห้งตรงนี้ นั่นนายทำอะไรได้เลยดูสิ อ่าฮะ อันนี้มันก็ถูกกด ไม่ใช่ เราต้องทำยังไง เราต้องทำยังไงอะ เรามีรถคันที่1 รถคันที่2 และรถคันที่3 กับไอ้แห้ง1ตัว เราจะทำยังไงกับมันดี กดอะไรก็ไม่ได้ งั้นก็ เอ้ย มันรู้สึกได้ว่ามันต้องกดได้2รอบ ใช่ไหม ไม่ได้ ฮะ ตรงไหนมันเลื่อนอะไรได้ โอเค เอ๊ะ เอ๊ะ อือฮะ แค่เนี้ย คือเป่าแต่ คือแบบเป่าให้มันดังที่สุด เพื่ออะไรกันน่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ย ปวดหัวเลย เอาล่ะ วันนี้เรามาอยู่ในนักกีฬากระโดดน้ำใช่ไหม เขาเรียกกีฬาอะไร ไม่รู้จัก ตรงนี้กดได้ไหม เย้ โดดเลยนาย เย้ โดดเลยนาย <laughs> ขำ กดอีกรอบที่ชอบ แล้วกดอะไรได้ ไหนอยู่ตรงเนี้ย อ้าว เอาจบเลย กดอะไรไม่ได้ เย้ อ่ะเหมือนมันจะได้ เหมือนมันจะได้ฟิล เออ เออ กดอีก เออ เตรียมท่าไว้ เชื่อ หันตัว จึ้ม ผ่านแล้ว ง่ายๆ easy โอเค อันนี้อะไรเนี่ย แตะดูสิ อ่ะ อ๋อ อะไรอ่ะ อ่ะ
สวัสดีครับ
เออ มีเหรียญอยู่ เก็บเหรียญมา แล้วไอ้นี่ทำอะไรได้อ่ะ กุ้งแห้ง เราทำ อ่ะ พัดลม ไม่นะกุ้งแห้ง โดนพัดไปแล้ว แล้วมันก็ผ่าน What the อะไรวะเนี่ย โอเค โอเค อันนี้พอรู้จักอยู่ไอ้ ฟุตบอลตรงไม้ใช่ไหม ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร แต่ว่า วันนี้ฉันขอชนะนะไอ้เด็ก เวน คุณไม่มีวันชนะผมหรอก โอเค คนอื่นเลย อ้าว อะไรวะนะ ใช้มือ เอ้า ไม่ใช่มือแล้วมันจะเล่นยังไง ชนะแล้ว แค่เนี้ย <laughs> เกือบ อะไรวะน่ะ โอเค นี่อะไรอ่ะ ไม่รู้จัก เขาจะมาเจาะน้ำแข็งทำไม คือ เอะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอ็งผ่านอย่างนี้ไม่ได้ เจาะดิ เจาะยางมัน เจาะมัน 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 เจาะ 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 มันมาอีกแล้ว อ่ะ ตกลงไปแล้ว <laughs> เรียบร้อย สรุปคือ เองจะมาทำการแข่งขันหรือว่าเองจะมาขัดขวางการแข่งขันวะเนี่ย ก็นะ อยากจะเป็นแชมป์ สันติก็คงไม่ใช่ทางออก โอเคต่อ นี่คือคุณโจร ที่หนีมา คือตัวเรากดเลยบ้าง ถ้ากดตำรวจอะกดได้ไหม ไม่ได้ ถ้ากดเนี่ย กดอะไรได้บ้าง แล้วทำไมนายหนาวสั่นอย่างนี้เนี่ย แล้วกดอะไรได้บ้างนะ ไอตัวนี้ได้ไหม
Nope. Nope. Nope.
นี่ นายดูหนาวมากเลยนะ แล้วมันกดตัวไหนได้อะ อ้าว กดไปกดมา โอเค เราได้เสื้อแล้ว แล้วก็ แค่เนี้ย แค่เนี้ย ไอเราก็กดหาตั้งนาน ตบ <laughs> โอเค ไปด่านต่อไปเลยดีกว่าไป แล้วไมค์จะช็อตไหมเนี่ย โอ้คลิปเสียอีกก็ ปัดทิ้งเข้าปากกล้วยเลย โอเค นี่เกมอะไรอ่ะ ไม่ใช่ นี่มันกีตาร์ป่ะ เออ เข้าอย่างนี้ไม่ได้ แล้วตรงนี้กดอะไรได้บ้าง กดอะไรได้อะ ริโบ มันคืออะไรอ่ะ เข้าไปที่ไหน ไม่ใช่ ริมโบ ริมโบ แปลว่าอะไรอ่ะ เย้ ไปเลย ไปเที่ยวกัน เรียบร้อย ไม่เก็ตมุกอ่ะ คืออะไรอ่ะ <laughs> มันคืออะไร โอ้โห ดูแข่งบอลมันมาก เอาล่ะ ตอนนี้เอนโดมาบรุกำลังพยายามรักษาประตูโดยเฉพาะโกอินจิ ที่พยายามเลี้ยงบอล ก่อนจะเตะอัคคีสลาตัน จบแล้ว <laughs> เราแม่งดู นักเตะแข้งสายฟ้าเยอะไปช่วงนี้ ไม่รู้ทำไม เห็นต้นขาเอนโดแล้วมันแบบ น่ารักอะตะมุตะมิชอตาน้อย แต่ถ้าเป็นเด็กในชีวิตจริง ฉันเกลียด <laughs> เกลียดเด็กทุกชนิด ความจริงอะ โอเค ช่างหัวแล้วมัน แต่ตอนนี้เราเจอเหรียญอีกเหรียญละ ได้มา8เหรียญละ เหลืออีกเหรียญหนึ่ง เอากระดก เฮ้ย นายจะกระดกมันทำไม แต่อีกรอบก็ดีเหมือนกันนะไอ้หนู กระดกอีกสิ มันเริ่มลอยแล้วนะ อ้าว ไม่ ปิดได้ไหมอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เออ เอ็งเข้าไปทำอะไรในนั้น ไอ้เจ้าบ้า ดีดแล้วหลอน เอาล่ะ นักกีฬาปั่นจักรยาน ฉันจะต้องเป็นที่หนึ่ง ฉันจะต้องชนะ ไม่มีวันแพ้ โอเคครับ โอเค โอเค อ้าว เอ้ย ถอดน็อตได้ อีกข้างนี้ เรียบร้อย สมดังปรารถนาใจต้องการของนายเลย <laughs> โอเค เราว่าเราพอแค่นี้ก่อนดีกว่า รู้สึกตะคริวกินนิ้วแล้ว เพราะงั้น ขอให้คลิปนี้มันได้ จะได้ตัดๆแล้วก็ลงสักที ก็ขอบคุณที่คนที่อาจจะดูจนจบนะ ก็ขอบคุณด้วย เพราะงั้นก็แล้วเจอกันใหม่ กับคลิปหน้าไม่รู้จะเป็นไร เพราะงั้นไปละ ขอให้ได้นะ